สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับมุกอีกแล้วนะคะ กับช่องของ Mook Berry Channel ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดดำใบหน้าที่หมองคล้ำผิวกายที่หมองคล้ำแล้วก็โทรมนะคะ แล้วก็รูขุมขนกว้างริ้วรอยต่างๆ ที่เกิดจากวัยแล้วก็ที่เกิดตามวัยนะคะ มีปัญหาเรื่องเล็บแล้วก็เส้นผมนะคะ วันนี้มุกมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำค่ะ ซึ่งตัวนี้มุกทานเองแล้วเห็นผลนะคะ จึงอยากที่จะบอกต่อค่ะสำหรับตัวนี้ก็คือวิตามินผิวขาว WP ค่ะ ซึ่งตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระจุดดำช่วยเร่งผิวให้ขาวกระจ่างใสแล้วก็ออร่ายิ่งขึ้นค่ะ ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยเพิ่มคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเราให้แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงเล็บแล้วก็เส้นผมด้วยนะคะ และก็คนที่เป็นโรคประจำตัวก็สามารถที่จะทานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษเบาหวานความดันโรคหัวใจก็ทานได้ค่ะทุกคนคือปลอดภัยนะคะเขามีอย.รับรองความปลอดภัยค่ะ รับรองได้ค่ะว่าปลอดภัย 100% ค่ะ แล้วก็ส่วนผสมหลักๆของเขาเลยก็คือผลอาซาอิเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ซิงค์กลูต้าแล้วก็คอลลาเจนถึง 3 ตัวด้วยกันเลยนะคะสำหรับในภายใน 1 แคปซูลเนี่ยนะคะ เทียบเท่ากับการที่เราทานมะเขือเทศถึง 2,256 ลูกเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่เคยทานน้ำมะเขือเทศเป็นประจำจะรู้เลยนะคะ ว่าการทานน้ำมะเขือเทศจะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสออร่าแล้วก็ฝ้ากระจุดดำก็จางลงด้วยนะคะ แต่เราไม่ต้องทานน้ำมะเขือเทศนะคะ ทุกคนเราทานเพียงแค่วันละ 2 แคปซูลเท่านั้นนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าผิวออร่ากระจ่างใสฝ้ากระจุดดำจางลงแน่นอนค่ะทุกคน ตัวนี้คือการันตีได้เลยนะคะ จะมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ ที่สั่งไปทาน แล้วก็เห็นผลแล้วก็ส่งรีวิวมาให้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็สมัครเป็นตัวแทนด้วยค่ะทุกคนคือทานแล้วเห็นผลสมัครเป็นตัวแทนนะคะ คืออยากจะบอกต่อจริงค่ะว่าตัวนี้คือสุดยอดมากเลยค่ะสำหรับใครที่เคยทานวิตามินตัวไหนแล้วไม่เห็นผลหรือว่าใช้ครีมตัวไหนไม่เห็นผลไม่ดีขึ้นนะคะ ลองเปิดใจทานตัวนี้ดูนะคะ ตัวนี้มุกทานเห็นผลจริงๆค่ะ เลยอยากที่จะบอกต่อนะคะ สนใจก็เข้ามาคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมุกจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ให้นะคะ จะมีทั้งลิงก์เพจ Facebook แล้วก็ลิงก์ไลน์นะคะสำหรับเพจ Facebook นะคะมุกก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ ก็มุกก็มีสาระดีๆมาฝากทุกๆวันเลยนะคะ ก็เข้าไปติดตามกันได้ค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ